อยากลองเล่นดูอะรีวิวให้หน่อย
แหมคิดว่าเจ้าของช่องมาจะรีวิวให้เหรอ
จัดให้ท่าน ผมจะรีวิวให้
อ้าวเฮ้ย
และนี่คือ Reverse หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าเก้าเฮ้ย
เกมที่คุณจะได้ย้อนอดีตไปในช่วงที่สหภาพโซเวียตยังไม่ล่มสลาย ซึ่งในช่วงนั้นจะมีเหตุการณ์มากมายที่คุณคาดไม่ถึง ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งปฏิวัติรัสเซียสงครามโลกครั้งที่สองสงครามเย็นมากมายต่างๆนานาที่คุณคาดไม่ถึงฮะ ใช่คาดไม่ถึงจริงๆด้วย แต่ก็เชื่อได้เลยว่าในเกมไปเอามาเล่าแน่นอนฮะ เพราะว่านี่คือ Reverse หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
มันก็ยังไม่เลิกเล่นเนาะนั่นคือฝนเหรอ ไม่ นั่นมันไม่ใช่ มันคือพายุ พายุ มันกำลังมา
I am the storm that is approaching.
แค่ถามทีนะเจ้าของช่องมุกนี้เล่นไม่เบื่อใช่ไหม
เอาล่ะถือว่าเรากดข้ามมาแล้วเข้าเรื่องหลักของเรากันดีกว่า เราคือนักท่องเวลาที่ไปทำสัญญาและอย่างอะไรก็ไม่รู้ และถ้าจะให้ผมอ่านข้อความทั้งหมดนี่ผมตายแน่นอนฮะ และก็จะถามว่าใครคือคนที่ทำสัญญานี่ อ่า ใช่ฮะ teleporter และเขาก็จะพาเรา warp ไปที่ไหนสักแห่งที่เราไม่รู้จัก และก็นะในเกมนี้ก็จะเรียกเราว่า Time Keeper แปลในทางเสน่ห์คือผู้จับเวลา หรือถ้าแปลเป็นเท่ๆผู้ย้อนเวลา ใช่ผู้ย้อนเวลา เพราะเอาง่ายๆคือเนื้อเรื่องนี้คือเราจะย้อนอดีตอยู่แล้วฮะเพราะฉะนั้นก็ผู้ย้อนเวลาถูกแล้ว และเปิดเนื้อเรื่องมาเราอยู่ในประเทศอังกฤษ ใช่อังกฤษ British การ nowadays และนาฬิกาข้อมือเป็นเทนของเราก็จะนับเวลาถอยหลัง แล้วก็บูม
ฉันไม่ได้เป็นพวกเขา ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอเอง
และคุณก็จะถูกย้อนเวลาจากสงครามเย็นสู่ในช่วงที่สงครามโลกที่สองยังไม่เกิดหรือในช่วง หนึ่งเก้าสองเก้า และผมก็จะขอแนะนำหลังจากนี้ให้คุณมาเล่นเองดีกว่าฮะ เพราะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก <laughs> คุณจะได้รับตัวละครสี่ดาวฟรีๆมาหนึ่งตัว ชื่อตัวละครนั้นคือแอปเล่
จริงๆมันแค่แอปเปิลบินได้นะ
ตัวเกมจะถูกนำเสนอในรูปแบบ turn-based และแน่นอนว่าคุณต้องเลือกการโจมตีของคุณ คุณจะมีการ์ดหลายใบให้คุณเลือกการโจมตี ซึ่งตรงใต้การ์ดจะบอกชนิดการโจมตีของการโจมตีนั้น ซึ่งก็จะประมาณนี้นะฮะ และแน่นอนว่าศัตรูจะโจมตีคุณด้วย โดยคุณสามารถดูการ์ดของศัตรูได้จากการ์ดที่ขึ้นมาบนแถบ เอช พี ของศัตรู โดยคุณสามารถเลือกการโจมตีของคุณได้หนึ่งการ์ดต่อหนึ่งตัวละคร และเมื่อตัวละครของคุณเก็บ stack ครบห้า stack คุณจะได้รับ skill ultimate ตัวระบบกาชาเกมเนี่ยเหรอ <laughs> ตัวละครห้าดาวที่คุณได้ต้นเกม เอบิยะ
ฮะฉันว่าไม่ใช่ละ
ในตัวเกมเองจะมีสุ่ม สามสิบ ครั้งเพื่อรับการันตี หก ดาว ซึ่งสาย damage tier ที่ดีที่สุดคือ Entity แต่ผมไปได้ตัวข้างที่เป็น tier B แทนเนี่ยสิ
แล้วอีกไม่นานมันจะกลายเป็นลูกรักที่ของเจ้าเร็วๆนี้
ซึ่งในเกมนี้เองไม่ใช่แค่ผ่านด่านแต่เดียวเท่านั้น แต่คุณจำเป็นต้องไขปริศนาใน map ก่อนที่จะผ่านด่านต่อไปได้ และผมก็เพิ่งเห็นนะว่ามีเวลาบอกด้วยอ่ะ แล้วถ้าคุณเล่นครั้งแรก คุณจะได้รับจดหมายต้อนรับ ซึ่งก็จะมีเพชรฟรีและก็ตัวละครฟรีในลำดับ ตัวละครฟรีคนนั้นก็คือ มาทิลดาแล้วฐานอากิจที่รบในสงครามโลกครั้งที่สอง
มันถูกแต่ไม่ใช่ละ
เอาล่ะ footage คลิปที่เรามีแค่นี้ฮะ
เดี๋ยวนะที่ฉันบอกไปเมื่อกี้นี่คือ footage คลิปที่แล้วเหรอ
และหลังจากนี้จะเป็นการรีวิวหน้า ยู ไอ ในเกมเอาละขออนุญาตเริ่มจากสิ่งนี้แล้วกันคิดว่าเหมือนอะไรมากที่สุด
เดี๋ยวนะคำถามนี้ใครจะไปตอบได้เนี่ย
ผมละหนึ่งให้ที่ตอบได้
อ่ะฮะ
แล้วสิ่งนี้ล่ะ
ระบบ auto ก็มีทุกเกมไม่ใช่เหรอ
และคุณคิดว่าจะมีเกมไหนบ้างที่เอาระบบ replay มาทำ auto เนี่ย
เอาล่ะเริ่มกูแลเปียสุริกาไปเขาเนี่ย
และคิดว่า map ฟาร์มเป็นไงล่ะ
ถ้าคุณจำไม่ได้พูดฉันตอบเองโอเคนะ
ก็คือง่ายๆฮะ concept ย้อนอดีตส่วนระบบเหรอขอยืมจากเกมเพื่อนบ้านมาละกันโอเคนะ
เอาแล้วกันไป
แต่ก็ยังดีที่เกมที่ยังมีระบบจัดทีมอยู่รวมถึงมีระบบท่าที่บอกว่าชนะทางแพ้ทางด้วยนะเอาง่ายๆคือระบบต่อสู้ผมชอบมากฮะแล้วผมก็จะเล่นต่อด้วยใช้น้องต่อด้วยแค่นะและการรีวิวเกมนี้ก็มีแค่นี้แหละฮะแหมสั้นเหลือเกินสี่นาทีพะเถอะเว้ย
จริงๆไม่เสียด้วยซ้ำมั้งน่ะ
และก็นะเผื่อใครรอชุดฮาโลวีนของ Tawari เอานี่ไปก่อนไป
เดี๋ยวไม่แปลกๆกันนะ